สวัสดีครับ เปิดโลกกีฬาของเราในวันนี้ประเดิมมาที่เรื่องของฟุตบอลนะครับ โดยที่สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ก็ถูกเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกมาเผาเครื่องในเกม testimonial อุ่นเครื่องในเมื่อวานนี้นะครับที่ประเทศอังกฤษครับ โดยที่มิดเดิลสเบอร์เปิดรังริเวอร์ไซด์สเตเดียมรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ในเกม testimonial match ที่จัดให้กับร็อบบี้มัสโตอดีตผู้เล่นของตนเองที่รับใช้ทีมมากว่า สิบ ปี นาทีที่ เก้า นั้นหวิดที่จะมีมวยหมู่ครับเมื่อแฮมิลตันริคาร์ดดาวเตะสัญชาติโคลัมเบียทำฟาวล์เฮโกเฮดริลิกส่งผลให้นักเตะทั้งสองฝ่ายกรูเข้าหากัน แต่ก็มีการผลักอกกันเล็กน้อยครับ ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีไม่มีมวยหมู่แถมให้แฟนบอลได้ดูกันแต่อย่างใดจังหวะนี้ครับเรียกได้ว่า เกือบจะทำให้แฟนบอลได้เฮกันทั้งสนามทีเดียวนะครับจากบอลเป็นมวยจังหวะนี้ครับเซียตคาเปตาโนวิชก็มีโอกาสยิงแต่ว่ามาร์คอสลีครับป้องกันเอาไว้ได้หวุดหวิดทีเดียว ซึ่งมาถึงที่นาทีที่ สามสิบ ครับมิโลสลาฟสเตวิชก็เตะมุมไปเข้าทางของวิกเตอร์ อิกเปบาซูเปอร์สตาร์ชาวไนจีเรียนซัดประตูให้เสือเหลืองนำ หนึ่งศูนย์ เป็นลูกโขกระยะเผาขน หมดครึ่งแรกทีมเยือนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ จังหวะนี้ กุยเซเป้ไรน่าก็มีโอกาสสับไกลให้กับเสือเหลืองนำเป็น สองต่อศูนย์ แต่ว่าออกนอกกรอบไปอย่างน่าเสียดาย กระทั่งมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ ครับ เจสันกาวินก็มงบอลพลาดเข้าประตูของตนเอง จบเกมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกมาพิชิตสิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์ครับ จากเรื่องของฟุตบอลครับเรามาที่เกมเทนนิสกันบ้าง ซึ่งมารัตซาฟินนักหวดดาวรุ่งจากรัสเซีย ฟอร์มแรงแบบฉุดไม่อยู่นะครับคว้าแชมป์เทนนิสมาสเตอร์ซีรีส์ที่ประเทศแคนาดาได้เป็นผลสำเร็จเมื่อวานนี้ครับ ในรอบชิงชนะเลิศมารัตซาฟินนักเทนนิสจากรัสเซีย มือวางอันดับ แปด ของรายการพบกับฮาเรลเลวีจากอิสราเอลที่รายการนี้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมด้วยการผ่านเข้าชิงชนะเลิศทั้งๆที่เป็นนักหวด qualify ในเซตแรกนั้นซึ่งเล่นไปได้เพียงแค่ สาม เกมก็ต้องยุติการแข่งขันชั่วคราวเพราะว่ามีฝนตกนะครับแต่ว่าเมื่อมาเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งซาฟินก็ใช้การหวดโฟร์แฮนด์อย่างได้ผลทำให้เขาชนะไป สอง เซตรวดด้วยสกอร์ หกต่อสอง และ หกต่อสาม คว้าแชมป์ไปครองโดยเป็นแชมป์รายการที่ สาม ของเขาในฤดูกาลนี้ หลังจากครองแชมป์ที่บาร์เซโลนาและมาโยกาที่สเปนมาแล้วนอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดครับก็คือทำให้อันดับโลกของเขาพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ ของโลกจากอันดับ แปด ตามระบบการจัดคะแนนแบบแชมเปี้ยนเลสนั่นเองครับ ฮาเรลเลวีนั้นนับว่าเป็นนักเทนนิสจากอิสราเอลคนแรกนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ เอ ที พี Tour ได้นับตั้งแต่ที่เพื่อนร่วมชาติของเขาก็คืออามอสแมนดรอฟเคยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันที่กรุงเทลอาวิฟประเทศอิสราเอลมาได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับส่วนการแข่งขันเทนนิสหญิงอีกหนึ่งรายการนั้นก็คืออาคูราคลาสสิกในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าวีนัสวิลเลียมส์จากสหรัฐอเมริกาก็สามารถพิชิต มาริกาเซเลสนักหวดร่วมชาติไปได้อย่างสนุกทีเดียวครับ สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ หกต่อศูนย์ หกต่อเจ็ด ไทเบรก สามต่อเจ็ด และสกอร์อีกครั้งหนึ่งก็คือ หกต่อสาม นั่นเองนะครับจากเทนนิสเรามากันที่กอล์ฟกันบ้างครับในการแข่งขันกอล์ฟ International สองพัน ก็ปิดฉากลงเรียบร้อยแล้วโดยที่เออร์นีเอลส์จากแอฟริกาใต้เป็นผู้คว้าแชมป์ปีนี้ที่สหรัฐอเมริกาไปครองครับ ในการแข่งขันวันสุดท้ายเมื่อวานนี้แม้ว่าเออร์นีเอลส์จากแอฟริกาใต้จะออกรอบด้วยการนำถึงแปดคะแนนแต่ห่างกันเพียงแค่สองแต้มแต่เมื่อถึงในหลุมสุดท้ายเอลส์ก็ทำสกอร์นี้ห่างออกไปเป็นสี่แต้มเมื่อเขาทำได้อีกหนึ่งเบอร์ดี้ขณะที่มิคเกลสันทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เซฟพาร์จึงไล่ไม่ทันคะแนนวันสุดท้ายของมิคเกลสันทำได้สิบสองแต้มรวมสี่วันมีสี่สิบสี่แต้มขณะที่เอลส์วันสุดท้ายทำเพิ่มอีกแปดแต้มรวมสี่วันมีสี่สิบแปดแต้มพร้อมกับคว้าแชมป์ไปครองโดยสกอร์ของเขาเท่ากับสถิติของการแข่งขันที่ฟิลมิคเกลสันเคยทำไว้เมื่อครั้งที่เขาคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ จากนั้นเราไปกันที่ประเทศสวีเดนกันบ้างครับชมกอล์ฟสแกนดิเนเวียนวันสุดท้ายลีเวสต์วูดนักกอล์ฟจากเมืองผู้ดีอังกฤษโชว์ฟอร์มไม่ออกในวันสุดท้ายประคองแค่ square par นะครับแต่ก็โชคดีที่ทำให้เขามีสกอร์ในสามวันที่ผ่านมานำห่างคู่แข่งยูไรสโตกจึงทำให้เขาครองแชมป์แบบสบายๆด้วยสกอร์รวมสี่วันสิบสี่อันเดอร์พาร์สองร้อยเจ็ดสิบโดยเป็นแชมป์รายการที่สี่ของเขาในฤดูกาลนี้และยังเป็นรายการที่สิบสามของยูโรเปียนทัวร์ในเวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นและที่สำคัญนะครับก็คือทำให้คะแนนสะสมในยูโรเปียนทัวร์ของเวสต์วูดแซงหน้าเออร์นีเอลส์ไปแล้วครับดังนั้นลีเวสต์วูดจึงกลายเป็นโปรมือหนึ่งของยุโรปคนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วส่วนรองแชมป์รายการนี้เป็นของไมเคิลแคมเบลจากนิวซีแลนด์โดยเมื่อวานนี้แคมเบลตีได้สี่อันเดอร์พาร์รวมสี่วันครับสิบเอ็ดอันเดอร์พาร์สองร้อยเจ็ดสิบสามครับ มาที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับขณะนี้สมาคมกีฬาหลายสมาคมก็หันมาช่วยเหลือตัวเองมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐเพียงอย่างเดียวครับ เพื่อเป็นการหาทุนสนับสนุนในการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาโบลิ่งทีมชาติไทยสมาคมโบลิ่งแห่งประเทศไทยจึงได้จัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลขึ้นที่บรันสวิก อาร์ ซี เอ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับได้รับความสนใจจากนักกีฬาดาราและประชาชนเป็นอย่างดีโดยรายได้จากการแข่งขันจะเป็นทุนให้กับโครงการต่างๆของสมาคมและยังเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับนักกีฬาทั้งชุดใหญ่และชุดเยาวชนเรียกได้ว่าได้ทั้งออกกำลังกายและร่วมสนุกแถมยังเป็นการช่วยเหลือนักกีฬาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับสำหรับผลการแข่งขันนั้นปรากฏ